มาแล้วครับขบวนตอง5นะฮะ ก็ตามหลัง133ไปเลยนะฮะ แล้วก็มีขบวน557ตามหลังขบวนตอง5มานะฮะ น่าจะกำลังจะผ่านบ้านหันนะ557วันนี้ไม่รู้ตอง5ได้ รถจักรอะไรแต่ดูแล้วเหมือนฮิตาชินะครับ แล้วก็ดูแล้วเหมือนไม่ยาวนะฮะเหมือนจะไม่ยาว ฮิตาชิครับ ฮิตาชิ 4520 นะครับ ขบวนตอง5วันนี้นะมาสั้นๆนะไม่ยาว